สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน Point Blank League 2013 ซีซั่นที่ 3 by RAZER และอยู่ผมคาซุนครับ วันนี้เป็นนัดที่ 12 นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างทีม s t e l l ครับ เจอกับทางด้านของทีม Eagle โดยที่ s t e l l เนี่ยเป็นจ่าฝูงของตารางอยู่ s t e l l อยู่ทีมสีแดงครับ ส่วนทีมสีน้ำเงินเนี่ยเป็นด้านของทีม Eagle ครับ และทั้ง 2 ทีมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า 3 แต้มพวกเขามีความหมายเหลือเกิน s t e l l 3 แต้มเพื่อขยับเข้าใกล้แชมป์เข้าไปนิดนะฮะ คือถ้าชนะในวันนี้เนี่ยโอกาสในการคว้าแชมป์เนี่ยแทบจะ 80-90% แล้วแต่ว่าถ้าเก็บแต้มไม่ได้แล้วทีมอีเกิลเก็บได้ครับ แล้วก็พวกทีมที่อยู่หัวตารางฮะต่างทำคะแนนหล่นเนี่ยทีมอีเกิลก็ยังพอมีลุ้นในการคว้าแชมป์เหมือนกัน แต่ว่าต้องบอกว่ามันน้อยมากฮะหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ แต่ว่า 1% ก็มีความหมายฮะ ยังไงก็ต้องสู้ครับ แล้วตอนนี้ทีมอีเกิลตายกันรัวๆครับ แล้วตายอีกแล้ว F Eagle ฮะ ต้องบอกว่าแผนที่นี้ F Eagle เล่น sniper ได้โหดมากฮะ ผมเห็นมากกับตาครับ แล้ววันนี้เนี่ยพวกเขาจะโชว์ฟอร์มได้เปล่าต้องมาชมครับ แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ทีมอีเกิลนั้นเหลือกันแค่ 2 คนแล้ว เจอหน้ายิงไปแล้วก็เรียบร้อยครับ
Bomb has been planted.
F Eagle เก็บไปได้หนึ่งแต่ข้างบนมาฮะแล้ว F Eagle ครับ เก็บไปได้แค่คนเดียวครับแล้วสุดท้ายก็ตายฮะ ผมบอกว่าตอนนี้ความหวังนะฮะแอสซันนิชิงครับถือว่าเมื่อกี้เก็บด้านเอฟอีเกิลไปได้1-4ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับระเบิดไปเลยฮะถือว่าเก็บไปได้ครับก็1-0ใครที่กระตุกครับก็สามารถไปดูมีช่องทางในการดูข้างบนเนี่ยฮะ3ช่องทางนะมี YouTube มี Twitch TV แล้วก็ TGPL ถ้าดูช่องทาง TGPL ครับมันไม่กระตุกแน่นอนฮะแต่ว่าความชัดเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดมากครับยังไงก็ ต้องชมกันไปนะแต่ว่าลื่นแน่นอนครับส่วนช่องทาง Twitch TV เนี่ยอาจจะกระตุกเล็กน้อยครับแต่ว่าเน้นบ้านคนที่เน็ตเร็วๆหน่อยฮะสามารถเลือกความชัดได้ด้วยจะชัดแบบชัดมากสามารถชัดแบบมาก720หรือชัดแบบกลางๆ480หรือชัดแบบไม่มาก360ฮะสามารถเลือกได้ความชัดนะรวมถึง YouTube ครับก็สามารถดูได้เหมือนกันนะฮะการกระตุกก็จะมีบ้างเล็กน้อยครับ ยังไงก็ชมฮะ แรมมาแล้วแรมฮะแรมแน่ฮะแต่วันนี้เราจะลามครับเพราะว่าเราเนี่ย เราตกลงเขาไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ครับโมเสสไปเก็บลามได้พอพูดถึงลามก็ตายฮะตอนนี้แลกกันไปคนละตัวครับดีเลย์ก็โดนตะเก็บไปครับโมเดลนั้นทำเมาส์ฮะเลยโดนเก็บไปแล้วกาโต้ก็ไล่ครับมาเก็บโมเสสได้แล้วซิวาปาระเบิดยัดเข้ามาแล้วก็เก็บหน้าของยูนิคไปได้ฮะเอาละครับทางด้านของทีมอีเกิลนะฮะตอนนี้ลำบากแล้วครับเหลือกันแค่2คนทีมอีเกิลเอฟอีเกิลเอฟอีเกิลลงมาขยับลง มาแล้วเจอใครไม่เจอแต่ว่าตอนนี้ครับวางระเบิดด้วยครับทางด้านของเอสเทลไวเลนเอสเทลไวเลนวางระเบิดไปแล้ว
Bomb has been planted.
แล้วก็เจอหน้าแล้วก็ยิงไปแล้วก็เก็บไปได้ครับเป็นเอฟอีเกิลเก็บได้แต่ข้างหลังครับการต้องกดไลค์ครับมาเก็บเอฟอีเกิลได้เหมือนกันตอนนี้ครับเอสเทลไวเลนนำแล้วที่2-0 win เอาละฮะทางด้านของทีมเอสเทลไวเลนครับตอนนี้เนี่ยแรงเหลือเกินฮะกระหายแชมป์กันแบบสุดๆครับนะฟอร์มแรงและเข้มมากครับส่วนใครอยากจะน่าจะตาเดี๋ยวไม่แน่ใจที่20นี้ถ้าไปเดี๋ยวแจ้งทีนะแต่ว่าใกล้ๆนี่แหละนะถ้าไปจะบอกครับถ้าไม่ไปเนี่ยมาหากันที่นี่ได้เลย <laughs> เอาขนมมาด้วยฮะ วันนี้รถไฟจะเก็บกี่ตัวนั่นน่ะสิเราพากรถไฟทีไรรถไฟเก็บตลอดเลยฮะ ตอมชิวเนี่ยฮะ แล้วจังหวะนี้เจอหน้าเป็นซิวาครับโดนลุมยิงไปแล้วก็เป็นไรอีคิปที่เก็บโมเสสได้แต่ว่าคนอื่นก็ตายไปเอเซเวตอนนี้เหลือ3คนเท่านั้นฮะเหลืออีคิปแล้วโอ้โหแล้วเหลือแค่2เลยครับเหลืออีคิปกับกาโต้กดไลค์อีคิปแกยิงทะลุเข้าไปนี่แกเห็นหรือเปล่าไม่เห็นเลยก็เราเจอยูนิคครับหันมายิงยูนิคได้ครับโอ้แล้วตอนนี้เหลือกัน2-2ครับต้องชมจังหวะเมื่อกี้ครับเอเซเวเลนเหมือนตาเห็นนะอยู่ก็รู้ได้ไงว่าอยู่ข้างหลังครับหันมายิงเลยฮะ จังหวะเมื่อกี้แล้วเอฟฟิเกิลฮะนั่งซูมอยู่ ซูมมารถไฟมาตกใจเลยพุ่งทะยานมา ทะลุมาให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง <laughs> นะ อ่ะก็ตอนนี้ครับเอฟฟิเกิลนะโอ้โหเอฟฟิเกิลยิงทะลุเข้าไปฮะไม่เจอใครแล้ววิ่งเข้ามาหาแล้วเอฟฟิเกิลจะทำยังไงซูมเข้าไปแล้วก็ตายครับเป็นกาโต้กดไลค์ครับที่ไปเก็บทางด้านของเอฟฟิเกิลได้ฮะเจอหน้าเจอตาปุ๊บตายแล้วตอนนี้จะโผล่หน้า ไปเจอเขาไหมแล้วตอนนี้วางระเบิดด้วยครับทางฝั่งของทีมอีเกิลทางด้านของเอเซไวเลนแล้วรถไฟมันพามาแล้วแกก็โดนบังอยู่โอ้โหแล้วดิ
Bomb has been planted.
แม่เหมือนรู้กระโดดลงไปพอดีจังหวะนี้ฮะเราเจอหน้าขึ้นมาอีกคลิปเห็นข้างหลังไม่เห็นแล้วก็ตายครับเป็นแอสซานิชิงนะที่เก็บได้ครับเอาละฮะระเบิดกำลังจะแก้แต่ว่าอีกคนนึงกำลังจะมากอตโต้กอตกาโต้กอตไลท์ครับกาโต้กอตไลท์เจอหน้ามาแล้วจะโผล่หน้าไม่โผล่ก็ยิงก่อกวนแล้วก็เป็นแอสซานิชิงครับจังหวะนี้สวยเหลือเกินเก็บไปได้แล้วก็แก้ระเบิดครับทำให้ทางด้านทีมอีเกิลนั้นไล่มาแล้วเป็น
Bomb defused.
1-2 win สุดยอดจริงสวัสดีครับคุณโตโต้ฮะ
Mission success.
อันนี้ทีมอินโนเวทไม่แข่งอีกเหรอถามจริงวันนี้ทีมแข่งเป็นไรเนี่ยเข้ามากันเยอะเลยเนี่ยไม่แข่งกันบ้างเหรอ หัดแข่งกันบ้างนะ <laughs> เฮ้ยเราก็แซวเขาเนอะก็อาจจะเขาอาจจะพนะบายก็ได้ใช่ไหมวันนี้จะหาสายปะ สวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีโตโต้ฮะอันนี้ หนุ่มโสดใช่ไหมโตโต้หนุ่มโสดปะสาวๆคนไหนเนี่ยเห็นในช่องแชทเนี่ยตอนนี้ฮะโตโต้ครับจากทีม Innovate ฮะนั่นคือ Active Innovate Active นะทักทายกันได้ฮะตอนนี้โสดมั้งไม่รู้เหมือนกันไม่มั่นใจฮะ <laughs> อ่ะเอเซเวเลนครับตอนนี้ต้องบอกเอาแล้วลำบากเลยครับเอเซเวเลน ตายไป2ฮะแต่ว่าฮิมิเกอร์ก็ตายไป2เหมือนกัน กาโตกอดไลท์ครับขยับมาขยับด้านบนเห็นแป๊บๆแล้วโอ้โหเอพิเกิลครับโผล่หน้ามาช้าไปหน่อยฮะเจอกาโตกอดไลท์เก็บไปครับเหลือกันแค่2คนเลยฮะเหลือแอสตานิชิงกับทางด้านของดีเลย์ ตอนนี้แอสตานิชิงเลือดเต็มฮะแต่ดีเลย์เลือดแกเหลือนิดเดียวครับเลือดเหลือน้อยน้อยฮะนะ เอาแล้ว ไม่เจอฮะ <laughs> เราจะเอาแล้วทำไมเนี่ยเขาไม่เจอกันนะ ตอนนี้เอเซไวเลนครับก็ยังไม่ขยับไปไหนฮะ นะยังอยู่กองกองรวมกันฮะดีเลย์ก็ซุ่มๆอยู่อย่างนี้แหละฮะ นะ ยังไม่เจอแล้วดูดิครับด้านขวาเนี่ยพึบพับเลยฮะห้องที่ออกมาจากเมื่อกี้ครับ
Bomb has been planted.
จะกลับไปไหมแต่ว่าระเบิดถูกวางแล้วฮะเอาละฮะแอสตานิชิงครับข้างในเนี่ยมันเยอะซะเหลือเกินฮะแกจะขยับยังไงล่ะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้มาตึกตักตึกตักด้านซ้ายเนี่ยมีแล้วปาระเบิดเข้าไปครับเนี่ยต้องหลบเลยฮะต้องหลบต้องหลบแล้วเจอหน้าแล้วเรลิตี้ยิงอยู่นี่ก็ปาระเบิดยัดไปกดดันเรลิตี้ครับเรลิตี้ต้องโผล่หน้ามาต้องโผล่หน้ามาครับแล้วก็ยิงไม่โดนกันสักทีแอสตานิชิงนี่โอ้โหยิงยังไงก็ไม่โดนครับแล้วอ้าวแล้วเจอหน้าแล้วเรียบร้อยครับเป็นทางด้านแอสตานิชิงครับที่เก็บเรลิตี้ได้ครับตอนนี้กำลังแก้ระเบิดแล้วลามแก้โผล่หน้ามาก็โดนเก็บไป 2นี่ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะรีบแก้ระเบิดแก้ระเบิดให้ไวแล้วก็เรียบร้อยครับตามตีเสมอเป็น2-2
Bomb defused.
win เอาเลยครับ TeamEagle ฮะไม่ยอมแล้วฮะขอบ้างครับนะ
Mission success. All right, let's move out.
จะมาทำเยี่ยงนี้ได้อย่างไรฮะ เอาเลยครับแอสซานิชิงฮะ2 win แล้วนะที่ทำให้ทีมได้ครับสุดยอดจริงครับผู้เล่นคนนี้ตอนนี้เก็บไป5แล้วฮะแต่ว่ายังตามกอตโต้กัตไลท์ครับเพราะเขาเก็บไป7แล้ว ปาระเบิดเข้าไปฮะทางด้านของแต่ว่าเอเทไวเลนครับไปเก็บแอสตานิชิงได้ก่อนเลยฮะพอตายปุ๊บซิลวาก็มาตายตามครับอยู่คนละทีมแต่ว่าตรอมใจฮะมีการตายกันตามด้วยแล้วเป็นดีเลย์ที่เก็บไปได้ฮะ เกมนี้ต้องบอกยังไม่เห็น sniper เด่นๆของเอพิเกิลสักเท่าไหร่ครับยังไม่ได้โชว์นะจริงๆเนี่ยเอพิเกิลเนี่ยในแผนที่สตอมทีมเนี่ยเล่น sniper ได้โหดมากฮะเราเห็นจากการสดหลายๆครั้งครับแต่ว่าวันนี้ครับยังโชว์ฟอร์มไม่ออกแต่ว่าจังหวะนี้ครับโมเสสเก็บได้เอพิเกิลเก็บแล้วเอาละฮะมาพูดถึงปุ๊บเอา sniper ยิงบ้างเลยฮะแล้วตอนนี้เหลือลามคนเดียวครับลาม1ต่อโอ้โหแล้วมาบานกันซะเหลือเกินฮะ4คนฮะ รถไฟก็ยังยิงเก็บใครไม่ได้ครับนะโอเคไม่สดทีละวิแกก็มาฮะนี่ตามมาเชียร์ใครเนี่ยนะอันนี้แบงค์ฮะจากทีมอันนี้ Innovate Curve มาชมเกมการแข่งขันในคู่นี้ด้วยแล้วลามเจอยิงอยู่แล้วก็เรียบร้อยครับเป็นดีเลย์ที่เก็บไปได้ฮะส่งผลในตอนนี้ครับทางด้าน TeamEagle พลิกขึ้นนำแล้วเป็น3-2 win
Okay, let's go.
<laughs> อ่ะแล้วตอนนี้ครับดูเหมือนว่า Innovate ว่างงานฮะก็มาดูถ่ายทอดสดนะต้องขอบคุณด้วยครับจริงๆเนี่ยเราคิดว่าเขาคงมาดูการแข่งขันใช่ไหมเพราะว่าด้วยคะแนนฮะถ้าวันนี้เนี่ยทางด้านของ TeamEagle เก็บได้ครับนั่นหมายความว่า ทางฝั่งของทีม s อ l ไวเลนเนี่ยคะแนนไม่เพิ่มขึ้นนะพอไม่เพิ่มขึ้นเนี่ยโอกาสในการที่ Innovate จะแซงขึ้นมาคว้าแชมป์เนี่ยก็ยังพอมีอยู่ต้องไปลุ้นอีก3นัดที่เหลือครับแล้วเรลิตี้ครับไปเก็บทางฝั่งของยูนิคได้นี่ก็โอ้โหกาโต้กันไลครับวิ่งรัวๆเลยฮะวิ่งซ้ายวิ่งขวาแล้วดีเลโมเสสไปเก็บได้ฮะก็เหลือกันแค่3คนนะครับสำหรับเอเทลไวเลนแล้วตอนนี้เจอไกลๆเนี่ยมีอยู่ครับดูดิฮะต้องมาส่องยังไงครับจะขวาหรือจะซ้ายดีกาโต้จะเลือกยังไงฮะเอฟบิเกิลก็ขยับเข้ามาแล้ว แล้วตอนนี้จะสายปืนไปทางไหนแล้วเนี่ยขวาซ้ายขวาซ้ายมันมีหมดฮะแล้วตอนนี้เนี่ยรถไฟวิ่งมาเลยครับใช้จังหวะที่รถไฟวิ่งขยับลุกขึ้นมาหน้าแล้วเอพิเกิลครับไปเก็บลามได้ฮะนี่แหละครับ sniper ตัวพ่อฮะมาแล้วแล้วดีเลย์ก็เก็บได้ครับเหลือกาโต้กอนไลท์คนเดียวแล้วเจอได้เอพิเกิลสาดกระสุนเข้าไปครับกาโต้กอนไลท์ยังไม่เป็นอะไรมากฮะแต่เกือบตายครับแล้วตอนนี้ระเบิดปามานำหน้าแล้วก็เรียบร้อยครับเอพิเกิลนะ headshot ไปเลยตอนนี้เท่ากับว่าทีมอีเกิลครับพลิกขึ้นมานำเป็นอีก4-2 win แล้วพวกเขาเก็บ1 win ได้จะสลับฝั่งฮะแล้วต้องมาดูครับว่าถ้าสลับฝั่งมาพวกเขาเก็บได้3 win วันนี้พวกเขาจะคว้า3แต้มครับแล้วทำให้ทีมอื่นๆเนี่ยมีความหวังไว้ตามๆกันฮะโอ้โหนี่คือความหวังของหลายๆทีมครับนะ แอคทีฟนี่ฮะโตโต้ OW นี่แหละครับนะแอคทีฟฮะ แฟนคลับสามารถไปติดตามกันได้ครับนะผู้ชายติดตามได้ผู้หญิงอย่าฮะเขาบอกมาว่าเดี๋ยวโดนแฟนตบ <laughs> แล้วตอนนี้ครับซิวาตายไปฮะ ไวโอเลนครับตอนนี้เหลือกันแค่4คนเท่านั้นครับ อีคลิปจะ <laughs> แล้วดู ปาระเบิดเข้าไปครับยังไม่เจอใครฮะตอนนี้วิ่งมาล่าแล้ววิ่งมาล่าแล้วหน้าก็ไม่มีหลังไม่รู้จะมีไหมแต่อาซานิชิงครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอเก็บไวมากฮะ เป็นทางด้านของทีมอีเกิลครับที่สามารถเก็บ win นี้ไปได้ครับเท่ากับตอนนี้ครับพวกเขานำอยู่ที่5-3 win 5-2 win ต้องขออภัยครับถ้าสลับฝั่งมาพวกเขาเก็บอีก1 win ได้ครับพวกเขาจะคว้า3แต้มในวันนี้แล้วทำให้ทีมที่ตามทางด้านของ s อ l เลนอย่างกระท่อมน้อย Innovate CYC OK Baby ยิ้ม ย้ำว่ายิ้มเลยฮะนะพวกนี้ทางด้านของทีม s อ l เลนเก็บแต้มไม่ได้ครับ ทางด้าน Innovate เฮฮะถ้าวันนี้เก็บ3แต้มได้ Innovate จะมีคะแนนเพิ่มมาเป็น25คะแนนฮะตาม s อ l เลนอยู่แค่2คะแนนเท่านั้นเอง เอาแล้ว สกอร์ตอนนี้ฮะ5-2ครับทางด้านของทีม S t e l Violent เนี่ยตาม Eagle อยู่2-5ฮะนะ บอกตรงจะเฮไหมล่ะ บอกตรงเฮฮะแต้มมันค่อนข้างเยอะนะบอกตรงฮะโอ้บอกตรงไม่เฮแล้วมั้งฮะ18นะแต่ก็ยังมีลุ้นอยู่ครับแต่ไกลมากครับลุ้นแบบไกลๆฮะแล้วตอนนี้เนี่ยทีม Eagle หลุดไป1คนครับ โอ้โหดูดิใช่สินักกีฬาเขาดีนี่นักกีฬาหน้าตาดีนี่พอนักกีฬาเข้ามาโอ้ยฮะทักทายกันพึบไอเรานั่งพากมาทุกวันไม่เคยทักเราเลย ใจร้ายน้อยใจงอน <laughs> งอนเลิกพากงอน เฮ้ยเดี๋ยวเขาให้เลิกพากจริงๆเนี่ย <laughs> นะ งอนงอนเนี่ยงอนเนี่ยง้อกันด้วยฮะในช่องแชทง้อกันด้วยฮะ <laughs> อ่ะก็เหลือ1คนนะสำหรับด้านของทีมอีเกิลแล้วก็ยูนิคกลับมาแล้วนะจ๊ะ เฮ้ยทำไมคาสตูนคาสตูน you know ไอ้ชื่อ เนี่ยตั้งมายากมากเลยคาสตูนเอ้ยเราเริ่มรู้สึกแหละเพราะเราก็ไปเปลี่ยนชื่อคนอื่นเขาอุตส่าห์ตั้งแทบตายเราก็ไปเปลี่ยนชื่อเขาเนอะ เป็นกรรมฮะเข้าใจฮะ <laughs> เป็นกรรมครับนะ เรียกชื่ออย่างนี้ไม่กล้าพากต่อเลยเนี่ย อ่ะ ตอนนี้รอทีมอีเกิลกดอีกแป๊บเดียว กดสิกดสิขาดเอพิเกิลนี่ยังไม่กดฮะนะ เดี๋ยวให้โชว์ให้ดูว่าเรามีอะไรบ้างนี่ดูปืนดูปืน K2 K1 ปลดปะล่ะ แล้วก็เริ่มเกมในครึ่งหลังครับทีมอีเกิลอยู่ในทีมสีแดงครับส่วนทีมน้ำเงินเนี่ยเป็นนักเอสเอลไวเลนแล้วก็ถ้าทีมอีเกิลเก็บอีก3 win ได้ครับพวกเขาจะคว้า3แต้มในวันนี้ไปครองเลย เรามาดูว่าพวกเขาจะทำได้ไหมฮะสำหรับด้านของทีมอีเกิล เราเห็นพวกเขาเนี่ยฮึดสู้กันมาแล้วฮะเอสเอลไวเลนครับเป็นความหวังของหลายๆทีมฮะถ้าวันนี้พวกเขาเก็บ3แต้มไม่ได้นะเป็นความหวังเลยฮะ <laughs> กองแช่งเยอะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ไงมันสูสีกันค่อนข้างเยอะครับแต้มมันไล่กันฮะฉะนั้นเนี่ยกองแช่งคนที่นำเป็นจ่าฝูงเนี่ยเยอะมากครับเพราะทุกทีมก็อยากเป็นแชมป์ครับ CYC กระท่อมน้อย Innovate โอเคเบบี้ฮะต่างจะลุ้นขอแชมป์บ้างเหมือนกันฮะแลกกันไปคนละตัวครับตอนนี้ S อ่ะแล้วซิวาไปเก็บดีเลย์ได้แต่ยูนิคก็ไปเก็บอีคลิกได้ตอนนี้รถไฟยังเก็บใครไม่ได้ฮะ เอสไวเล่นเหลือกันแค่2คนแล้วเหลือ2คนเท่ากันฮะ2-2ครับเหลือซิวากับลามตอนนี้ลามมาเช็คแล้วฮะมาเช็คแล้วบอกเพื่อนแล้วฮะว่าอยู่ตรงไหนกัน นะ มาดูคนนี้อ่ะซิ วายืนมองฮะยูนิค ฝนตกโทษเอ้ยเกี่ยวไหมเนี่ย ฝนตกมือมันเลื่อนมือมันเลื่อนนะแผ่นรองเมาส์มันจะแบบว่าลื่นๆหน่อยฉะนั้นขยับปึ๊ดปึ๊ดแต่มันลื่น <laughs> ก็ไปได้นะเรานะ เอาละฮะ ตอนนี้รอแล้วลามเหมือนขยับเข้ามาใกล้ๆฮะขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กัน ข้างหน้ากำลังจะเจอครับกระสุนมันมาก่อนแล้วก็ลามหันไปยิงครับแล้วตอนนี้โดนไล่ยิง อยู่แล้วก็ตายครับเอาละฮะเหลือแค่ซิลวาคนเดียว1-2ครับทีมอีเกิลกำลังจะทำให้ทุกทีมยิ้มล่าครับ
Bomb has been planted.
เอาแล้วฮะตอนนี้มาแล้วครับซิลวาต้องขยับครับทีมอีเกิลวางระเบิดแล้วด้วยซิลวาไล่ยิงเอฟอีเกิลอยู่เอฟอีเกิลหันมาแล้วก็ซิลวาเก็บไปได้ครับโอ้โหแล้วยิงไกลมากแกแม่นเหลือเกินฮะแต่ว่ายังเหลือยูนี่ครับตอนนี้ซิลวาตัดสินใจจะทำยังไงฮะจะแก้ระเบิดดีหรือจะรอยิงแต่ว่าเวลาเนี่ยมันเหลืออ้าวแล้วรถไฟมาช่วยสังงั้นฮะแล้วตอนนี้ยูนิจะทำไงยืนหันหน้ามายิงก่อนเลยแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของทีมอีเกิลครับที่เก็บ win นี้ไปได้ส่งผลให้ตอนนี้พวกเขาขึ้นนำอยู่ที่6-4 win โอ้โหต้องบอกว่าเมื่อกี้ครับรถไฟอยู่แกก็โผล่มาฮะยูนิคตัดสินใจยิงข้างหน้าครับ นี่แหละฮะโอ้โห รถไฟมันเป็นใจสังงั้นนะ
Fire in the hole!
เอาละครับตอนนี้ต้องบอกว่าทุกทีมเนี่ยลุ้นจับตาครับถ้าทีมอีเกิลเก็บ win นี้ไปได้หมายความว่าครับทางฝั่งของทีมเอสเอลเลนไม่มีโอกาสชนะแล้วอย่างทำนี่สุดคือเสมอก็เพิ่มในแต้มแค่แต้มเดียวครับก็ยังทำให้ลูกทีมเนี่ยสบายใจเหลือเกินฮะและกดดันเอสเอลเลนครับอย่างที่บอกครับการจะเป็นอันดับหนึ่งได้ฮะมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ว่ายากแล้วแต่การรักษาอันดับหนึ่งให้จบตลอดรอบฝั่งยากที่สุดครับแล้วตอนนี้เอสเอลเลนกำลังจะแย่ฮะแต่ว่าอันดับหนึ่งยังคงมีของพวกเขาอยู่นะแต่ว่าใกล้นะใกล้จะหลุดลอยครับถ้าวันนี้เก็บ3แต้มไม่ได้แล้วตอนนี้ครับทางด้านของ SE Clip ครับไปเก็บได้ลามก็มาเก็บได้ฮะ แล้วจะทำอย่างไรกับใจดวงนี้ฮะ งอนโป้งแล้วฟันในชิดโป้งโป้งโป้งแบน3,600 3,600 ปีแบนยาวๆเลยดีไหม แบนยาวๆกันเข้าไปเลย เราก็ดูดิฮะ กระสุนมันสาดเข้าไปแล้วดีเลยอยู่ไกลๆครับลามนะแกแม่นเหลือเกินนะแล้วแอสซานิชิงมาโผล่ข้างหน้าแต่ข้างหลังเนี่ยมีคลิปอยู่แล้วจะเห็นกันไหมข้างหลังไม่รู้จะยังไงฮะแต่ว่าเนี่ยฮะอีคลิปเดินเข้ามาแอสซานิชิงแกโดนไล่ล่าอยู่แล้วเจอหน้ากันโอ้โหแอสซานิชิงครับแม่นกว่าครับเก็บอีคลิปจังหวะนี้ไปได้ครับแล้วตอนนี้จะทำอย่างไรครับหนึ่งคนของเอสเซลเวเลนเอสเทลลามเหลือแค่คนเดียว 1 ต่อ 2ลามเดินมาลามเดินมาลามเดินมาหลังคามุงกระเบื้องแล้วระเบิดถูกวางไปแล้วแล้วลามเจอหน้าเราเก็บไปได้ครับแอสซานิชิงตายไปแต่ดีเลย์แกอยู่คนนึงโอ้โหแล้วลามแกอยู่ข้างบนฮะดูดินี่เดินข้างบนดุกดักดุกดักฮะลามเหมือนรู้ครับขยับขึ้นมาจะไปยิงฮะแต่ตอนนี้เนี่ยรอให้เขาโผล่หน้ามาก่อนไม่โผล่สักทีโผล่ข้างล่างสักงั้นฮะตกใจครับแล้วเวลาในการแก้ระเบิดเหลือน้อยเหลือเกินแล้วดีเลยขยับมาลามขยับตัว
Bomb has been planted.
เข้าแทรกฮะ โอ้ต้องบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับหน้าหลังซ้ายขวาดูก่อกวนตลอดตอนนี้กำลังจะแก้ระเบิดแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นดีเลยที่เก็บไปได้ครับส่งผลในตอนนี้ครับทางฝั่งของทีมเอสเทเวเลนไม่มีโอกาสชนะแล้วครับไม่มีโอกาสชนะอย่างนี้สุดคือเสมอแต่ว่าถ้าทีมอีเกิลเก็บอีกหนึ่ง win ได้พวกเขาจะคว้า3แต้มไปครองและทำให้เอสเทเวเลนเก็บแต้มในวันนี้ไม่ได้ครับคะแนนจะเท่าเดิมครับแล้วถ้าทุกทีมที่ตามมาครับเก็บ3คะแนนได้กันหมดหรือว่าอย่างน้อยก็เก็บกันได้เกือบหมดครับต้องบอกว่าลุ้นกันสนุกฮะว่าใครจะคว้าแชมป์ครับเหลืออีก3นัดในวันพรุ่งนี้วันต่อๆไปฮะอีก2วันนะวันที่18เลยจะต้องชิงกันวันที่18ครับว่าใครจะคว้าแชมป์เหมือนฤดูกาลที่แล้วครับอดลุ้นกันมันหยดนะฮะนะ โมเสสเก็บไปได้ครับตอนนี้เอเซเวเลนเหลือกันแค่3คนเท่านั้น3คนความหวังของทีมเหลือลามเหลืออีคลิปแล้วก็ลิลิตี้ครับแล้วตอนนี้ลิลิตี้ยังเก็บใครไม่ได้เลยนะอีคลิปไปเก็บได้จอเมื่อกี้เหลือกัน3-3อีคลิปจะทำอย่างไรครับกระสุนมันมาจากด้านข้างครับเอฟโอ้โหและเอมิเกิลครับมาเก็บด้านของเอเซลอีคลิปได้ฮะตอนนี้แลกกันไป ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยสูสีกันเหลือเกินฮะเหลือกัน2-2ครับลิลิตี้กับลามความหวังของทีมถ้าเสีย win นี้ไปพวกเขาเนี่ยเก็บ0คะแนนนะวันนี้ไม่มีคะแนนไม่มีแต้มกลับบ้านฮะ เอาละครับทาง ด้านของทีมเอสเอเวเลนจะทำอย่างไรสองคนนี้แล้วยิงเข้าไปแอสตาดิชิกแกก็นั่งรถไฟเล่นเพลินเหลือเกินรถไฟก็มาตัดหน้าครับ
Bomb has been planted.
โอ้จังหวะเมื่อกี้ฮะเกือบจะมีการฆ่านะรถไฟแกมาตัดหน้าได้ก่อนครับ ตกใจฮะมีจะลุกแล้วครับจังหวะเมื่อกี้แล้วตอนนี้เอสเทลเรียลิตี้หันหน้าไปด้านขวาน่ะไม่มีอยู่แต่ว่าไม่แน่ฮะ จะมาหรือเปล่าไม่รู้ข้างหน้ามาแล้วโผล่หน้าแอสตาดิชิกแล้วก็เนี่ยฮะเรียลิตี้ครับตกใจปืนลั่นฆ่าไปเลยตอนนี้เหลือแค่คนเดียวครับแล้วมาแก้ระเบิดเลยครับรวมพลกันมาแก้ระเบิดครับสำหรับเอสเทลไวเลนแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นเรลิตี้ที่ตายเป็นจังหวะนี้ก็ส่งผลให้ตอนนี้เอสเทลไวเลนครับ
Bomb defused. Mission fail.
ไล่ขึ้นมาเป็น3-6 win แต่ว่าก็ยังไม่แน่ไม่นอนครับอีกหนึ่ง win ของทีมอีเกิลครับก็ยังนำพาพวกเขาเนี่ยคว้า3แต้มอยู่ดีครับต้องมาดูฮะสวัสดีครับคุณวูดดี้ฮะ โผล่เพื่อนพลาดมาทั้งนั้นอ่ะเกือบช็อกนะ <laughs> แล้วตอนนี้ครับต้องบอกว่าทีมเอสเอเวเลนพอมีลมหายใจต่อได้เฮือกครับแต่ว่าฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับต้องมาดูว่าพวกเขาจะทำอย่างไรและเซเว่นเลนเหลือแค่2คนเหลือกาโต้ก็อตไลท์กับซิลวาสองความหวังของทีมแล้วเอสทางด้านของทีมอีเกิลเหลือกัน4ครับโอ้จะเหลือเยอะไปไหนได้แล้วจังหวะนี้กาโต้ก็อตไลท์โดนยิงอยู่แล้วก็โดนตายไปซิลวาเหลือคนเดียวซิลวาจะทำยังไงแล้วยิงข้างหน้ามีโมเสสด้านข้างอ้อมมาแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นยูนิคที่เก็บไปได้ครับส่งผลให้ตอนนี้ครับทีมอีเกิลเอาชนะเอสเอเวเลนไปได้อย่างแน่นอนแล้วครับสกอร์ตอนนี้ที่8-3
Bomb has been planted.
win ต้องบอกว่าตอนนี้ทีมอีเกิลนะฟอร์มโหดมากครับแล้วเอสเอเวเลนครับพวกเขาฮะไม่สามารถเก็บ3แต้มในวันนี้ได้ครับ Innovate CYC อะไรอะโอเคดี้แล้วก็กระท่อมน้อยครับยิ้มร่าเลยครับพวกเขาเนี่ยกลับมามีลุ้นแชมป์อีกครั้งครับหลังจากที่เก็บแต้มได้แต่ต้นนี้ครับพวกเขาต้องเก็บ3แต้มให้ได้ทุกทีมนะถ้าเก็บไม่ได้ครับก็ค่าเท่ากันนะค่าเท่าเดิมนะ ส่งกำลังใจให้อะไรนะพี่ทอยพี่แผนแล้วก็พี่ห่อหน่อยครับรักเธอคนเดียวบอกครับทีมอีเกิลนะยังไงแฟนๆคลับส่งกำลังใจขนาดนี้ต้องจัดแล้วฮะแล้วตอนนี้กาโต้กอนไลท์เหลือคนเดียว1-3 1-3 จะ ทำอย่างไรข้างหน้าอยู่นี้ก็มาข้างหลังก็
Bomb has been planted.
มากันโอ้โหแล้วดิโอ้เป็นผู้หญิงนี่เป็นคนที่เสน่ห์แรงมากฮะผู้ชายมากันล้อมหน้าล้อมหลังครับโอ้แล้ววอนโดนข่มขืนมากฮะข้างหน้ากระสุนปืนก็มีข้างหลังก็มีแล้วตอนนี้โมเสสมาเก็บได้ก็ต้องก็ไลท์ครับเก็บโมเสสไปได้ครับแต่ว่ายูนิคมายิงไกลๆแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นสกอร์ที่9-3 win วันนี้ทีมอีเกิลมาฟอร์มดุเหลือเกินนะไม่รู้ว่าหัวหน้าทีมครับนะพี่โตของเราเนี่ยไปบิ้วอะไรมาครับวันนี้เนี่ยเหมือนกับถ้าแพ้เนี่ยไม่ให้กินข้าวเลยครับทุบหม้อข้าวหม้อแกงไม่ต้องกินแล้วถ้าแพ้เนี่ยจบถ้าวันนี้ชนะเนี่ยเอาข้าวไปเลยพี่เลี้ยงเต็มที่อย่างนี้หรือเปล่านะยังไงก็ส่งมาถึงผมด้วยฮะขอบคุณมากครับคุณเองเองฮะ แล้วลามไปเก็บแอสซันดิชิงได้แต่เอพิเกิลก็มาเก็บได้แล้วก็ทีมอีเกิลครับตายรัวๆตอนนี้เหลือกันแค่คนเดียวครับยูนิคคนเดียว1-4ครับ ยูนิคจะทำอย่างไรในวันนี้ และหาไม่เจอว่ะโมเสสบอกแล้วก็เรียบร้อยครับแกโดดไปได้ไงเนี่ยดูได้ไงว่าเขาอยู่ข้างในฮะโอ้โดดมาแม่นมากครับแล้วก็เก็บไปได้ครับ win นี้ครับเป็นทางฝั่งของทีมเอสเอไวเลนครับที่เก็บเพิ่มได้ครับก็ไล่มาฮะเป็น4-9 win ครับ เอาแล้วไงฮะทางด้านของทีมเอสเทไวเลนครับก็มีลูกเห็นนะจริงๆในวันนี้แพ้แล้วแต่ว่าเรื่อง win ก็สำคัญครับเพราะว่าไม่แน่ฮะช่วงท้ายฤดูกาลอาจต้องมาวัดที่ win ได้ซ้ำครับกับการเป็นแชมป์นะฉะนั้นเนี่ยเก็บ win ให้ได้ครับอย่างน้อยเสียไม่เยอะฮะ win อย่าไปเสียเยอะครับแล้วก็อีกไปเก็บได้ ยูนิคได้แต่ว่าโมเสสก็มาเก็บลามและลีตี้ก็มาเก็บได้เก็บกันไปเก็บกันรัวครับเหลือแอสตันนิชิงกับเอฟพิเกิลนะและเอฟพิเกิลก็ตายครับก็ส่งผลในตอนนี้ครับทางด้านของทีมเอสเทไวเลนครับไล่ขึ้นมาเป็น5-9 9 9 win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  นี่ มือเราหายไปไหนเนี่ย ตอนนี้ต้องบอกว่าทางฝั่งของทีมเอสเทไวเลน สบาย เริ่มปั้นขึ้นมาแล้วฮะแล้วเจอหน้ากันมาขู่และอีคลิปครับโดดมายิง2ตัวรวดๆนะฮะแล้วได้แอสซิดิชิงมาเก็บลามได้แต่ลิตี้ก็มาเก็บแอสซิดิชิงได้ครับเหลือเอฟอีเกิลกับทางด้านของยูนิคครับแล้วตอนนี้เอฟอีเกิลก็ตายเลยยูนิคคนเดียวอุ้ยทีมอีเกิลผ่อนเกมอย่างนี้ไม่ดีเลยครับเพราะว่าฮะถ้าเกิดชนะไปเนี่ยบวกไม่เยอะเท่าไหร่ครับลำบากในช่วงท้ายฤดูกาลนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปวัดเรื่องของผลมาในวันนี้เนี่ยต่อให้ชนะครับถ้าชนะไม่เยอะเนี่ยไม่ดีเลยครับแล้วตอนนี้เนี่ยไล่มาแล้วฮะทางด้านของทีมเอสเอเวเลนครับไล่มาเป็น6-9 win ครับเอาละฮะอีก win หนึ่งใครเก็บได้ชนะไปต้องเป็นทางด้านทีมอีเกิลถ้าเก็บได้นะอย่างน้อยบวกอีก1 win ครับโอ้ไม่ดีเลยครับถ้าทำเป็นแบบนี้ฮะชนะจริงครับแต่ว่าชนะไม่เยอะเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะชนะแฟนๆเนี่ยต้องส่งแรงใจไปช่วยนะครับอย่าผ่อนนะเพราะถ้าผ่อนนะชนะน้อยไปครับลำบากฮะเพราะไม่งั้นช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยเรื่องไปของวัดผลเรื่องของ win นะอาจจะมีผลก็ได้ครับนะต้องเก็บไว้เพิ่มไม่ได้แล้วลามไปเก็บได้ครับตอนนี้เนี่ยเก็บ2ตัวครับโอ้ยิงไกลๆก็ยังเห็นนี่ฮะสุดยอดจริงเลยฮะลามแล้วทางเอฟิเกิลมาเก็บได้ของลามได้ครับตอนนี้เหลือกัน3-4ยิงด้านล่างอยู่ครับเอฟอีเกิลเป็นดีเลย์ครับที่เก็บเอคลิปไปได้ฮะเหลือกัน3-3ครับ เหลือกัน3-3แล้วด้านขวาจะมาหรือเปล่าไม่เจอเจอไหมไม่เจอ กาโตก็อตไลท์ก็ไม่เจอใครฮะตอนนี้อยากจะบอกว่าหิวข้าวซะเหลือเกินนะใครก็ได้ฮะซื้อข้าวให้กินหน่อยครับ <laughs> พากไปมันเพลินจนลืมกินข้าวครับแล้วตอนนี้ครับต้องบอกว่าทางด้านของทีมเอสเอเวเลนครับ กำลังใจเนี่ยมาเพิ่มครับส่วนนีมิเกิลเนี่ย1 win ก็สำคัญเอสเอเวเลน1 win ก็สำคัญครับยังไงก็ต้องเก็บไว้ครับท้ายฤดูกาลเนี่ยก็ต้องวัดอยู่ดีฮะ ค่ามันสูงมากครับสำหรับ1 win อาจจะตัดสินแชมป์เลยก็ว่าได้ แล้วตอนนี้ขยับกันเข้ามาพยายามขยับแบบไม่ประมาทนะ ขยับกันแบบไม่ประมาทฮะ แล้วเอฟทางด้านของ TeamEagle นะโมเสสกระดึบลงมาโมเสสกระดึบลง มาเจอในกาโต้กันไลแล้วกาโต้กันไลก็ยิงไล่มาฮะโมเสสถอยเลยครับโอ้เจอนิดเดียวถอยเลยฮะแล้วตอนนี้ดีเลยมาเจอหน้าแล้วแกก็ไม่ยิงครับไปมองไกลๆฮะเจอเรลิตี้ครับโอ้มาได้เนียนมากครับแล้วเอวิเกิลไปเก็บได้ตอนนี้เหลือกัน2-2ครับมาแบบเนียนๆฮะข้างล่างนี่เอฟอีเกิลโดดยงๆอยู่นะฮะ กาโต้กดไลค์ก็ไปยืน
Bomb has been planted.
cover ไว้ครับแล้วตอนนี้วางระเบิดแล้วครับทางด้านของ TeamEagle สาวๆหายไปหมดนั่นน่ะสิฮะยังงงเลยครับว่าสาวๆหายไปไหนหมดฮะหรือว่ารู้ว่าเราเนี่ย อาจจะไม่ได้ไปงานฮะก็เลยแบบทำใจไม่ได้ครับน้ำตาไหลน้ำตาเล็ด เศร้าซึมสร้อยแล้วก็ตอนนี้กาโต้กอนไลท์ครับไปเก็บเอวิเกิลได้ฮะเหลือแค่โมเสสคนเดียว1-1ครับโมเสสจะทำยังไงปาระเบิดยัดเข้าไปกาโต้กอนไลท์จะถอยไหมไม่ถอยด้วยแล้วตอนนี้โผล่หน้ามาเจอกันหน่อยไม่เล่าแล้วก็ยิงเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยครับกาโต้กอนไลท์เก็บไปได้ฮะตอนนี้ก็มาแก้ระเบิดครับแล้วก็การแก้ระเบิดก็เป็นผลเรียบร้อยครับก็ส่งผลให้เอเจเล่นครับพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์7-9
Bomb defused. Win.
win ครับก็เป็นว่าฮะวันเกมวันนี้ก็จบลงไปแล้วเป็นชนะของ TeamEagle ครับส่วนตอนนี้กองเชียร์ของหลากหลายทีมเนี่ยก็สบายใจกันได้ฮะเพราะว่าครับ พวกเขาเนี่ยมีลุ้นแล้วนั่นจ้ะ จุบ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  ก็เรียบร้อยฮะก็ว่าครับวันนี้เนี่ยกองเชียร์ TeamEagle ก็ยิ้มหน่อยฮะส่วนกองเชียร์ทีมอื่นก็ยิ้มกันเยอะเลยครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยทางฝั่งเอเซเวเลนเก็บแต้มไม่ได้ได้0 คะแนนนะจ๊ะก็ทำให้การมีลุ้นแชมป์เนี่ยก็สนุกกันต่อไปครับอีก3นัดที่เหลือครับใครจะคว้าแชมป์ครับหัวตารางเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าคึกคักกันมากฮะยังไงก็ติดตามกันแล้วกันฮะส่วนใครที่อยากได้ผลคะแนนของแต่ละทีมครับพรุ่งนี้ติดตามกันได้ที่เว็บไซต์ www.tgpl.in.th ฮะเดี๋ยวมีข่าวขึ้นแน่นอนส่วนวันนี้เนี่ยต้องลากันไปก่อนกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับนาที 3 ของ Point Blank League 2013 ซีซั่นที่ 3 by RAZER และกับผมคาซุนเช่นเดิมวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ